Hello สวัสดีครับ คลิปนี้มาช้าไปวันหนึ่งครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปจับสัตว์เทพนะครับ และสถานพิภพแค่ชื่อก็สุดยอดแล้ว สัตว์เทพตัวนี้ต้องมีนะครับ ซึ่งจะบอกว่าโหดมากถึงมากที่สุดครับ ควิดทีตายหมดแถวเลยนะครับ ซึ่ง quest ก็คล้ายๆกับรอบที่แล้วที่เป็นนกนะครับ คือโจมตีแถวหน้าทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้โจมตีของเป้าหมายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โหดจริงๆ ถ้าแรดตัวนี้มีถึง สอง ดาวเนี่ย มีโอกาสติดมึนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ไม่รู้จะโหดอะไรขนาดไหน ของแรกก็จะมีแรดเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ตากิเลนแค่นั้นเองครับ รอบนี้จะไม่มีศาสตร์ทองเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองทำ quest ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอกาส drop ก็แล้วแต่ดวงเหมือนเดิมครับ ลงด่าน เก้าสิบแปด ครั้ง drop แค่ สิบ อัน น้ำตาจะไหลครับ ไป dungeon ต่อเลยครับ
ไม่อยากเห็นใต้เท้าลุล่วงการใหญ่ ข้าเศร้าใจนัก
ตีบวกแบบนี้ไวกว่านะครับ สามารถเลื่อนขั้นขุนพลได้ด้วย
มอบชีวิตให้ข้าอีกสิบปี ข้าจะช่วยมหาอุปราชยึดครองใต้หล้า
เราไปลุยชีวประวัติกันต่อเลยครับ ด่านชีวประวัติ drop แค่สองชิ้นครับ ไปบุกเมืองยึดดินแดนกันครับ นี่ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ผมตีไป แค่ทำ quest เฉยๆครับ ไม่ตีให้ตาย ต่อไปเราไปดู arena กันครับ ยี่สิบ ครั้งจะได้กี่เศษ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ได้มาสาม น้ำตาจะไหลครับ ตีสัตว์ยักษ์รอตอนเย็นดีกว่าครับ ไปเปิดหาสมบัติต่อเลยครับ ผมชอบโหมดนี้ครับ ได้ตำลึงง่ายจริงๆ หมด quest ประจำวันก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแพ็คที่เราจะแลกได้ครับ แล้วก็แพ็คการเติมเงินครับ ผมแนะนำให้เติมแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็พอนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีสูตรในการเปิดนะครับ ซึ่งจะเปิดยังไงให้ได้สัตว์เทพหนึ่งตัวมานะครับ ซึ่งจะเติมถูกกว่าแพ็คฟ้าประทานพรนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเติมแพ็คฟ้าประทานพรเนี่ย สามพัน บาทครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณสูตรการเติมแบบง่ายๆนะครับ ผมแนะนำให้เติมแพ็ค ยี่สิบเก้า บาท สองแพ็ค หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทแพ็คหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแพ็คหนึ่งครับ แล้วก็เติม สาม วันครับ ที่เราต้องจ่ายต่อวัน สี่ร้อยแปดสิบหก บาทครับ เมื่อเราเติม สาม วันแล้วเนี่ย ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เก็บตำลึงไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งใช้อะไร เมื่อเราเติมสามวันแล้วเนี่ย เราจะได้แกะย่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชิ้นนะครับ สามารถแลกแพ็คของเศษสัตว์เทพได้ สิบหก แพ็คครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ แปดสิบ เศษสัตว์เทพแล้วครับ เราใช้ สี่พัน ตำลึงในการซื้อสัตว์เทพนะครับ ซึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ย ห้า เศษ ใช้ตำลึง หนึ่งพัน ซื้อ จะได้เพิ่มอีก ยี่สิบ เศษ รวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย เศษครับ แค่นี้ครับ เราก็จะได้เป็นเจ้าของ และสถานพิภพครับ ต่อไปผมจะไปทำ quest หลักของกิจกรรมนี้กันนะครับ กิจกรรมของ quest หลักก็คือ เปิดขุนพลอัญเชิญขั้นสูงเนี่ย ห้าสิบ ครั้ง และส่วนที่สองคือลงด่าน battle ชีวประวัติครับ โดยต้องลง เก้า ครั้งครับ ก็วันละ สาม ครั้งเองครับ เราก็จะได้น่องไก่มาฟรีๆครับ
หากจำเป็นจริงๆ ข้าพร้อม หากจำเป็นจริงๆ ข้าพร้อมสละชีวิตของข้าเพื่อปกป้องใต้เท้า การทำศึกกับศัตรูคือการต้องฆ่าให้ตาย
อ้าวแฮหัวเอียนมาครับ ตัวแดง
ทหารข้าสามารถเดินทางหกวันได้ไกลพันลี้
โดยตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ มาทำไม
ลิปโป้ในสายตาข้า ในพจนานุกรมข้า ไม่มีคำว่าล่าถอย ทหารข้าสามารถเดินทางหกวันได้ไกล การทำศึกกับศัตรูคือการต้องฆ่าให้ตาย
โอ้โห มาเบิ้ลเฉย
หากจำเป็นจริงๆ ข้าพร้อมสละชีวิตแผลของกับดัก ตายเท่านั้นไม่มีรอด
ข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวข้าเอง ข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวข้าเอง
ข้าได้ช่วยเหลือนายรุ่นที่สามข้าได้ช่วยเหลือนายรุ่นที่สามแห่งงอกก
ลงเสร็จก็เก็บของครับ เอาไว้แลก เจอในเนี่ย ให้ลงช่วงเย็นครับ หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ จะได้โบนัสเพิ่ม หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ในการเติมครั้งนี้ได้นะครับ เราต้องจัดครับ เราไปรีวิวและสถานพิภพกันครับ
คุ้มกันองค์หญิง หนึ่งแผนสมุทรเลียวตัน โทสะฟาดฟันใต้ล่า ชะตาฟ้าคือของข้า ยิ้มคงแพ้ชนะ เหมันตัดหนึ่งดาว ปลิดชีพล่าวิญญาณ ชะตาฟ้าคือของข้า ตายซะเถอะพวกชั้นต่ำ มังกรเร้นจู่โจม
คนกอบกู้โลก
หญิงงามปลียุค
ใครกล้าเข้ามา สั่นฟ้าสถานดิน ชะตาฟ้าคือของข้าหนึ่งแขนสยบเลียวตัน ปลิดชีพล่าวิญญาณ ชะตาฟ้าคือของข้า เหมันตัดหนึ่งดาว มังกรเร้นจู่โจม
คนกอบกู้โลก
หนึ่งแขนสยบเลียวตัน ปักหลักไม่ออกไป ชะตาฟ้าคือของข้า มังกรเร้นจู่โจม
คุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ